ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่ สิบห้า เดือนเมษายนวันนี้ครับกับประจำของช่วงเช้าของวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านตลาดซื้อขายฟุตบอลกันหน่อยครับกับทางฝั่งของกรีนประยองครับล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบวกสิบตรงไงเครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านทริสตองโดครับเจรจากับเมืองทองลงตัวเป็นเชียบเลยครับและเตรียมย้ายกลับมาร่วมงานอีกครั้งในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เลยครับซึ่งโดยสำหรับทางด้านเจ้าโดนั้นครับกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ครับหลังหมดสัญญากับทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข้งเทพในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับโดยก่อนหน้านี้ครับนักเตะครับพยายามที่จะมองหาต้นสังกัดในต่างแดนครับแต่ก็เจรจาไม่ลงตัวก่อนที่สุดท้ายครับจะหวนกลับมาร่วมทัพเมืองทองและยอมลดค่าเหนื่อยครับที่จะเคยรับกับแบงคอกลงมาพอสมควรครับก่อนที่จะตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยตรงนี้ครับคาดการณ์ว่าการมาของทางด้านทริสตองโดครับอาจจะทำให้เมืองทองครับต้องปล่อยทางด้านเจ้าตาสุพรปีนากาตาโพครับที่มีข่าวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือทางด้านบุญทวีเทพวงศ์ครับที่กำลังจะหมดสัญญาออกไปหลังจบฤดูกาลนี้เช่นกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าเจกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับต้นสังกัดของทางด้านชนาธิปหรือทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ครับเตรียมที่จะฟาดแข้งกับทางด้านบาเยิร์น มิวนิคนะครับ โดยล่าสุดเลยครับสื่อของทางด้านประเทศญี่ปุ่นครับได้ออกมารายงานเลยครับว่าทางด้านสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของทางด้านเจชนาธิป สรงกระสินธ์ครับเตรียมที่จะลงทำศึกลูกหนังเจลีกเวิลด์แชนแนลครับ สองพันยี่สิบสาม พบกับสโมสรเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับในช่วงที่ฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นพักเบรกของฤดูกาลครับและโดยก่อนหน้านี้ครับช่วงที่ผ่านมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ลงสนามอุ่นเครื่องกับทางด้านสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้วอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับสื่อดังกล่าวครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะบุกมาเยือนประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อที่จะลงทำศึกการแข่งขันฟุตบอลเจลีกเวิลด์แชนแนล สองพันยี่สิบสาม โดยจะมีคิวลงเล่นกับสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของทางด้านเจ้าเจครับชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางของทีมชาติไทยครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เลยครับและสำหรับทางด้านบาเยิร์น มิวนิคนั้นครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโทมัสคูเคิลครับอุดมไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีซุปเปอร์สตาร์ร่วมทีมประกอบไปด้วยทางด้านซาดิโอมาเน่ลีรอยซาเน่หรือทางด้านปาวาและทางด้านมานูเอลนอยเออร์เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปกันที่ยอดดาวยิงของการท่าเรือ เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการรายงานออกมาเลยครับว่าแฮมิลตันเตรียมที่จะลุ้นดาวซัลโวกับไทยลีกสมัยที่สองติดต่อกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านแฮมิลตัน โซเลสนั้นครับหกชาวบราซิลของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับมีโอกาสที่จะสร้างเกียรติยศให้กับตัวเองโดยการคว้าตำแหน่งดาวซัลโวได้สองสมัยติดต่อกันต่อจากสองนักเตะไทยครับที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาครับหลังขนาดนี้ครับดาวยิงแห่งแพทสเตเดียมครับหลังรองผู้นำดาวซัลโวอยู่ด้วยผลงานสิบห้าประตูครับตามหลังทางด้านเจ้าอามสุภชัยใจเด็ดครับของบุรีรัมย์อยู่แค่หนึ่งประตูเท่านั้นแหละครับและอย่างไรก็ตามครับเมื่อฤดูกาล สอง พันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้นครับทางด้านแฮมิลตันครับที่เล่นไทยลีกครั้งแรกนั้นเป็นดาวซัลโวกับหนองบัวพิชญ เอฟซีโดยผลงานสิบเก้า ประตูโดยก่อนหน้านี้ครับมีแค่นักเตะสองคนเท่านั้นครับที่เคยคว้ารางวัลท็อปสกอร์ครับดาวซัลโวไทยลีกได้สองฤดูกาลติดนั่นก็คือทางด้านเจ้าเบิร์ดครับสุธีสุขสมกิจนักเตะจากเมืองตราดครับที่ทำได้สมัยเล่นในกับสโมสรธนาคารกสิกรไทยในไทยลีกครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าโดยผลงานสิบสามประตูและสิบหกประตูด้วยกันเลยครับขณะที่ทางด้านเจ้าดำครับหรือทางด้านอานนท์สังสารน้อยครับนักเตะลูกหลานเมืองยะโมครับจากนครราชสีมาทำได้ในไทยลีกครั้งที่สิบสองและครั้งที่สิบสามกับทางด้านสโมสรเทโรศาสนะโดยผลงานยี่สิบประตูและสิบแปดประตูด้วยกันเลยครับส่วนนักเตะครับที่เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวลีกสูงสุดของไทยครับได้สองสมัยครับแต่ไม่ได้เป็นการได้สองสมัยติดครับประกอบไปด้วยตนานโคชยงประวุฒิศรีมาคะในไทยลีกครั้งที่สองและครั้งที่หกกับสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะและธนาสรยุทธชัยคำดีครับทำไว้กับการท่าเรือ เอฟซีในไทยลีกครับครั้งที่เจ็ดและครั้งที่เก้าด้วยกันเลยครับส่วนทางนี้ครับนักเตะต่างชาติที่เคยคว้าดาวซัลโวไทยลีกครับได้สองสมัยครับนั่นก็คือตนานเคตันซินวาครับในไทยลีกครั้งที่สิบหกกับสโมสรเทโรครับในครั้งที่ยี่สิบกับ เอส ซี จี เมืองทองครับและธนาดิโก้หลุยส์ซานโตครับได้สองครั้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกครั้งที่สิบเก้าและครั้งที่ยี่สิบสองด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันการที่สองสถิติของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกันหน่อยครับกับการคุมทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ครับก่อนที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับโดยสโมสรชลบุรี เอฟซี นั้นครับก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ครับหลังไม่ชนะใครมาแปดเกมติดต่อกันจนกุนซืออย่างทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับได้ตัดสินใจขอลาออกจากตำแหน่งหลีกทางให้กับทางด้านโค้ชอดุลลาโซครับเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชคุมทีมจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ และอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับผลงานของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั้นครับที่ทำไว้กับสโมสรชลบุรี เอฟซี นั้นครับเริ่มคุมทีมตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันครับเคยพาทีมจบอันดับสูงที่สุดเข้าแค่อันดับที่เจ็ดของตารางไทยลีกและเป็นรองแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และโดยมีครับสถิติการคุมทีมตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เลยครับโดยตรงนี้ครับสถิติครับก็คือคุมทีมไปหนึ่งร้อยสามนัดครับชนะไปสามสิบเก้านัดเสมอไปยี่สิบเอ็ดนัดแพ้ไปถึงสี่สิบสามนัดคะแนนเฉลี่ยต่อนัดครับก็คือ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับและทั้งนี้ครับโค้ชเตี้ยครับก็ยังคงอยู่ช่วยทัพฉลามชลต่อครับไปในตำแหน่งปรึกษาของสโมสรแทนโดยสโมสรชลบุรี เอฟซี ครับมองว่าอดีตกุนซืออย่างทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ